วันนี้คอพี่ไม่เจ็บแล้วพี่มียาอม
ไม่ไม่คุยกับคนบ้าดีกว่า
อะไรนะ
ไม่คุยดีกว่าครับ
พี่พูดว่าอะไรนะ
โทษโทษทีครับโทษโทษที
เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะทุกคนไม่คุยกับคนบ้า พี่ช่วยช่วยกันเพื่อที่จะให้ประชาชนเขาได้รับรู้ดีกว่าเราช่วยกันดีกว่าโอเคไหมผมมาดีนะ เข้าใจไหมว่าผมมาดี ผมมาเพื่ออยากที่จะให้รถของผมนั้นหายให้ไวที่สุดอยากจะได้รับความเป็นธรรมให้ได้มากที่สุดและเร็วที่สุดแต่ตอนนี้ พี่พนักงานครับอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมกับรถผมครับอยากจะให้ทาง Ford Ranger เขาเช็คอะไรอีกครับ
ไม่ไม่คุยกับคนบ้าดีกว่า
อะไรนะ
ไม่คุยดีกว่าครับ
พี่พูดว่าอะไรนะ
โทษโทษทีครับ
เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะทุกคนไม่คุยกับคนบ้า คืออะไร เอ้ยวันนี้ทำไมเป็นอย่างงี้ พี่เจอกับธรรมเจอบีบให้พี่นั้นขึ้นถึงขีดสูงสุดแต่รู้ไหมว่าวันนี้คอพี่ไม่เจ็บแล้วพี่มียาอมอ่ะ